สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการซ่อมนะชุดสีที่ลูกค้าเอามา ทำสี เวลาแตกหักอ่ะผมซ่อมยังไง แล้วซ่อมแข็งแรงกว่า ที่จะเอาไปเชื่อมด้วยการใช้หัวแรงหรือใช้ตัวเชื่อมหรือแล้วแต่ร้านคดีสถาน แต่ผมเชื่อมของผมแบบนี้แข็งแรงแน่นอน แตกหักยากกว่าเดิมแน่นอน แข็งแรงด้วย ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ดูกันก่อน นี่ครับ ผมใช้เรซินเซลเชลเรซินเชลโทษทีพูดไม่ค่อยชัด เนี่ยฮะประมาณนี้ซ่อมแบบนี้ หูหักเนี่ยครับ ซ่อมออกมาทุกอย่างมันจะได้ gen เดิมกลับมาเลย gen เดิมของมันเลย จะได้อารมณ์กลับมาเนี่ยครับ จะซ่อมมาปุ๊บแตกหักร้าวขนาดไหน ของแท้ใครมีก็เก็บไว้ละกันมันก็ดีครับ ของแท้คือของแท้มันซ่อมได้ก็ส่งมาซ่อมมานะ อันนี้คือลูกค้าเอามาทำสีนะ เอามาทำสีแล้วผมซ่อมให้แบบนี้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะซ่อมแบบโดยการแบบเชื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันที่หนึ่งนะ อันนี้หน้ากากนะชิ้นที่สองเนี่ยแตกหักเนี่ยหมุดเล็กๆน้อยๆบินเบิร์นอะไรเนี่ยผมซ่อมหมดเลย ไม่เก็บไว้ไม่ปล่อยไว้นะครับนี่ครับนี่ฮะเนื้อหายเนี่ยเห็นนะสร้างเนื้อขึ้นมาให้เลย เห็นนะครับ ประสานต่อเลย เรซินเจล เนี่ยนะ เนี่ยนะครับหูหักเนี่ยแหว่งไปเลยเนี่ยหายแหว่งไปเนี่ยอันนี้สร้างให้ขึ้นให้แล้วเจียแต่งออกมา มันจะเป็นเหมือนของเดิมโดยอัตโนมัติเลยเนี่ยฮะซ่อมออกมาให้อย่างเงี้ยนี่ว่ะ ทุกคันที่ทำกับผมแตกหักมีปัญหาใครมีของแท้เสียดายไม่เป็นไรแตกหักผมซ่อมให้ได้หูหักแหว่งเวิง ส่งมาให้ผมทำได้ อันนี้คือลูกค้าส่งมาทำสีจากอยุธยาชุดนี้ลูกค้ามาเองเลยด้วยขับรถมาเดี๋ยวขากลับแล้วผมส่งกลับให้ อันนี้ นะฮะ ก็ตามนี้นะ เข้าใจตรงกันเวลาทำสีกับผม ผมทำแบบนี้ครับ โอเค